สนข.จัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2566 นายปัญญาชูพานิชผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร หรือสนข.เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2566 ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา โดยมีนางวิไลรัตน์สิริโสพลศิลป์รองผอ.สนข.นายสุรพงษ์เมียนมิตร รองผอ.สนข.พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สนข.เข้าร่วมพิธีดังกล่าว เมื่อวันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2566 ณ บริเวณหน้าอาคารสนข.